สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ เอฟ ซี ผู้ติดตามที่น่ารักทุกท่านนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่นำกันนะครับผม พ้อกับผมอีกคือเก่านะครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม โอ้ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมกะ บ่ค่อยได้ออกต่อปานใดนะครับผม มีเวลาก็เลยมาหาเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันล่ะครับผม มื้อนี้ผมเดินทางมาบ้านพ่อแม่นครับ บ้านเดือนนอกนะครับผมตำบลตะอุดอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับผม กะ มากับบ่ท่านพ่อกับพ่อแม่นนะครับผมพ่อแม่นเพิ่นติดธุระอยู่นะครับ ผมกสิพาเบิ่งนกของ พ่อแม่นคร่าวๆไปก่อนนะครับผม หลายโตคือเก่าล่ะครับ แนวเป็นสายต่อเนาะครับเนาะพ่อแม่น กะได้ยินข่าวว่าพ่อแม่นมีนกแบ่งนะครับผม ว่าสองสามต่อสี่ต่อนี่แหละครับ แต่ว่าช่วงนี้พ่อบ่ท่านเจอกันนะครับผมเฮาผมก็เลยพาเบิ่งนกก่อนนะครับ กัดหลายตัวคือเก่าครับผมนกของพ่อแม่น ก็ต้อง รอพ่อแม่นมาก่อนนะครับโทรมาหาแกเหรอครับแกว่าแกติดธุระอยู่ครับแป๊บหนึ่งแกว่านะครับ ยังหลายตัวอยู่คือเก่านะครับผม ตื่นผมเหรอครับผม พ่อได้ยินข่าวว่าพ่อแม่นี่สิเปิดแบงอยู่ครับ สองตัวสามตัวถึงสี่ตัวพุ่นครับพ่อแม่นว่านะครับผม ก็รอให้พ่อแม่นมากก่อนนะครับ จะได้สอบถามรายละเอียด เรื่องนก กับพ่อนี่แหละครับผม ว่าตัวใดสิแบ่งแน่ เป็นนกจังใดแบบใด ก็สิรอสอบถาม จากเจ้าของนกโดยตรงนะครับผม โอ้ตัวนี้งามแห้งพี่น้อง ครับได้ยินเสียงแว่วๆครับผม สงสัยสีมาแล้วนะครับ
มาแล้ว
พ่อ พ่อแม่นะครับนั่นครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับผม สงสัยมาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่น
สวัสดีครับ
โอ้มาแต่ทางไหนนี่
ขนดิน
โอ้ ไปธุระมานะครับผม
ขนดินขนดิน
อ๋อแต่ตอนนกได้บ่พ่อช่วงนี้
ตอบบ่ได้หรอก
เป็นไงอากาศร้อน
มันนกมันบกขัน
นกนกมันโล่งบ่พ่อ
อืมลง
อ๋อนกปลาหรือนกตอ
นกปลาแล้วนกตอมันเฮ็ดกับขี้แต่ขี้แต่
โอ้นกปลา โอ้ย <laughs> ขี้แตขี้แตนนะครับผม ใส่ ใส่ได้ยินข่าวว่าพ่อสิแบ่งนกตอน่ะนกตอแบบไหนตอพะเนียดตอหยัง
ต่อไปนี้
อ๋อตอพะเนียดจักโตกาว่า
สอง
สอง สองตอ
สองต่อ
อ๋อ
สามต่อก็ได้
เปิด เออสามต่อก็ได้
สี่ต่อก็ได้
สี่ต่อก็ได้เอาละครับขึ้นไปเรื่อยนะครับผมไอ้ มันเป็นจังไดนก ได้เฉลยหลายเลยยังนกต่อ
ต่อได้หลายแล้วส่งเตานี่
อ่า
ตอนนั้นบ่บ่ทันได้
ครับราคาเด้ราคาแพงบ่
สามแล้วพวกนี้สามขึ้น
สามขึ้นโอ้ราคาสามเท่าขึ้นนะครับผม
ขันมาถึงสามมันขายบ่เป็นเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ สิให้คุณพ่อนางเศร้ามีแห้งจักหน่อยนะครับเดี๋ยวสิพาชมตัวนกเลยนะครับผม
มันมีนกมัน
เดี๋ยวให้พ่อเล่า เศร้ามีแห้งก่อนนะครับผมเดี๋ยวสิพาเบิ่งตัวตนเลยนะครับเบิ่งทั้งสี่เลยเนาะพ่อเนาะ
มันฟรีก็ได้
เบิ่งทั้งสี่เลยนะครับผมแต่ราคานี่พ่อบอกว่า สามเท่าขึ้นนะครับเป็นนกต่อพะเนียดอาชีพครับ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับให้ท่านผู้ชม ผู้ติดตาม
เบิ่ง
เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านอาจารย์ให้พิจารณาเอาเองนะครับผมเบิ่งเอานะครับ
มีไผอยากได้บ่โต หางนี่ สัก
ตัวนี้มีอ่างน้ำเนาะพ่อเนาะ
สองสองคำสองคำ
อ่างสองคำนะครับผม
ขยับ
เสียงน้อยๆนะครับตัวนี้ นี่ครับผม
ขยับนี่นี่
ขยับดี
ขยับขึ้นต้นไม้
อืม ตัวตัวแรกนะครับผมชมตัวแรกก่อนนะครับเป็นนกจักกุกพ่อ
กุกเดียว
นกกุกเดียวนะครับ
อันนั้นก็กุกเดียวเสียงไงกันนะ
เสียงเสียงน้อยๆเนาะตัวนี้เนาะ
เออเสียงกลางเลยแหละ
คารมดีบ่นี่
อารมณ์ดีอยู่
คารมดีนะครับผม มันได้ได้เฉลยหลายยังพ่อ
ตรงนี้กันตอนตอนเอามานี่มันเขาว่าจะถึงร้อยแล้วนะนี่
อ๋อเฉลยหลักร้อยแล้วนะครับผมตัวแรกนะครับ
มันจะใช้จะภูมิ
ว้ยนอกกล้องนี่เนาะพี่น้องนี่ครับผม นั่น นี่นะครับผมตัวแรกนะครับ
เป็นอ่าง
มีอ่างน้ำสองคำนะครับ คารมดีนะครับพ่อว่า พะเนียดอาชีพนะครับผม นี่แหละครับเสียง เสียงก็ตามเห็นตามได้ยินเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับ
ขึ้นต้นไม้ประยุทธ์ตัวนั้น
ขึ้นปุ๊บเอ็ดปั๊บ
ตัวนั้นเห็นปั๊บเลยตัวนี้จะห่างๆในจากนอนแต่กันขึ้นแล้วเห็นเห็นสร้างสายแม่มันเลยเลย
อืม อืม อ่านี่แหละครับผมเฉลยเฉลยเกือบเกือบร้อยแล้วนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้มันจับ เอาไปเจาเบิ้งมานั้นแล้วกำลังเจาเบิ้งไม้มาไหม
อืม ตัวนี้ดิคันคันสีแบงนี่แบง
แล้วแต่ชอบ
ฮะ บอกพ่อคันว่าพ่อสีแบงพ่อสีแบง หลายปันไดตัวนี้ตัวแรกอ่ะ
ทำขึ้นแน่แล้วค่าส่งค่ายังกันเพิ่นส่ง
อ๋อ
ค่าเจ้าไปส่งมันเจ้าไปส่ง
ราคาเท่าไหร่นะ
สามเอ็ดสามสองว่ามันจะได้ค่านี่
อ๋อ
ซื้อมาสามแล้วนี่นกตัวนี้
ครับตัวนี้ราคาก็สามสามเท่าขึ้นนะครับผม
ขันส่งต่อก็จะเอาแน่จ้ะ
บ่ บ่บ่ร่วมทรงนะครับผมเพิ่นว่าถ้ามาเอาเอง
หันมาเอาเองกับราคานั่นแหละ
ครับ
หายอยู่
สายพะเนียดอาชีพนะครับ
แต่ล็อกมันล็อกมันมาหนักแน่นี่สามร้อยได้ออกหกร้อยได้โลล็อก
อืม นี่ครับผม ตัวแรกนะครับ
ตอนนั้นสิไง
นี่แหละครับผมตัวแรกนะครับผม โอ้แล้วมาบ่ปุ่น
อัดอื้อมา
แล้วอยู่ทั้งหลังนะครับผมแล้วมาทั้งหลังผมนะครับ ราคาสาม สามเท่าขึ้นนะครับราคาบรวมทรงนะครับพ่อว่าตัวแรกนะครับผม เดี๋ยวชมตัวที่สองเลยนะครับ นี่ครับผมตัวที่สองนะครับ
ตัวใหญ่เสียงใหญ่
ตัวนี้เป็นนกจักกุกพ่อ
ทุกเดียว
นกกุกเดียวนะครับ เสียง
เสียงใหญ่เลยแหละ
อืม
นั่นนั่นอาม
นี่แหละครับผมตัวตัวที่สองของพ่อแม่นะครับ เป็นตอนหยังแน่นี่ตัวนี้ตัวที่สอง
ต่อพนีดแหละ
ตอพะเนียดคือกันนะครับผมตัวนี้
มันหูออดนกตัวนี้
ครับ
ไปต่อเบิ่งมันนั้นแต่ว่าท่านได้แต่ว่ามันออดดีอยู่
ได้เฉลยหลายมันได้เหรอตัวนี้
แต่ มันได้หลายคือกันนี่
อ๋อได้หลายคือกันนะครับผม
มันหลายโกมาแล้ว ได้จนว่ามันพยานแหละแต่ว่า
ครับ
อยู่อยู่มาอยู่นี่มาทันได้ต่อ
อ๋อ
ต่อไปต่อเบิ่งตัวนี้
ตัวนี้พ่อกับน้ำเขามาเฮือน
เออ
อ๋อ
มาในชัยภูมินี่
โอ้นกตัวนี้พ่อนำเขามาจากชัยภูมินะครับพ่อกับสีแบงคือกันนะครับผม
แบงคันใครต้องการกับแบงแต่มัน
ถ้า ไผต้องการนะครับ
มากับแพงแล้วหนู
ครับ แล้วตัวที่สองนี่แหละถ้าแบ่งพ่อแบ่งหลายปันได
สามขึ้นคือกัน
อ๋อสามขึ้นคือกันนะครับผม
ขึ้นมาหลายหรอก ขึ้นเจอค่าส่งค่ายังนะ
ครับบ่บ่ร่วมทรงเนาะพ่อเนาะ
ถ้าถ้ามาเอาเองก็คือที่ ตามจักร้อยใจนั้นก็ใช้อยู่
ครับผมถ้าถ้ามาเอาอยู่บ้านพ่อแม่นเองกะ ราคาพูดคุยกันได้เนาะพ่อเนาะ
เออคุยกันได้
ครับต่อรองกันได้นะครับผม
ครับครับ ค่าลบค่ายังกับที่ใช้กันก็ เอากันได้
ครับ ค่าตัวตัวตัวที่สองนี่ค่าร่มบ่พ่อ
บ่ค่อยคารมดอกเพื่อนเสมอ
ตัวนี้เสมอเสมอนะครับบ่บ่ค่อยค่าร่มบันไดนะครับ
แต่เสียงมันหายแห้งเสียง
อืม
มีมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงกันนกป่าเขา
นี่แหละครับ ครับ
ว่าจะเอามือฮื้อแล้วว่าจะไปนี่ จะไปนำสีโกกุมใช่หน่อย
อืม สิ
จะติด ติดบ่ติดบ่ฮู้หรอก
ครับ
นี่อยู่ปฏิบัติความ
นี่นะครับผม ตัวที่สองเป็นนกกุกหนึ่งคือกันนะครับผมแต่ตัวนี้เสียงกลางขึ้นนะครับ
เสียงใหญ่เลยแหละ
ครับแต่ว่าพ่อเราว่าเสียงไงเลยนะครับผม
มันหาใหญ่กว่านี้ก็อาจจะบ่มี
ครับ เฉลยกันหลายแล้วเนาะพ่อเนาะ
เป็นหลายแล้วพวกสองโตนี่
ครับเฉลยหลายทั้งสองนะครับพ่อว่า
ตัวนี้ก็หลาย ตัวนี้ก็จะเลยหลายคือกัน
ครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมราคาก็ สามเท่าขึ้นนะครับบ่รวมทรงนะครับผม ถ้ามารับเองถ้ามาชมเองรับเองราคาต่อรองกันได้นะครับกับพ่อแม่นะครับผม นี่ตัวแรกนะครับ
นั่นตัวที่เขาอยากได้ออกต่อบึงแหละ
ครับ
เอาเอาไปใส่บึงกับพะเนียมใส่เฮ็ดอยู่
นี่นี่นี่ตัวที่สองนะครับผม เป็นสายพะเนียดทั้งสองนะครับ
โอ้ยยายราชการเฮ้ย
นี่แหละครับผม
แต่จะเพื่อกี่อย่าง
ชมตัวตนชัดๆนะครับ
โคตรใหญ่เพื่อกี่อย่าง เพื่อกี่อย่าง
สองตัวแรกผ่านไปนะครับผมเป็นนกพะเนียดอาชีพนะครับ ตัวตัวแรกนี่เป็น นกกุกหนึ่งนะครับคารมดีนะครับพอแม่นว่า
มีอ่างเนาะ
มีคู่อ่างน้ำสองค่ำนะครับ ตัวแรก ส่วนตัวที่สองนี่คารมบ่ปันไดพอว่านะครับ
เสมอ
เสมอเสมอไปเรื่อยๆแต่ขยันนะครับ
อยากมี
กุกหนึ่งเสียงกลางขึ้นไปหาไงครับ เฉลยหลายทั้งคู่นะครับผม ราคากะ หลักสามขึ้นนะครับผมบ่รวมทรงนะครับ แต่ว่าถ้ามารับเองที่บ้านมาสอบถาม ที่บ้านเลยกะราคาพูดคุยได้นะครับพอแม่นวานะครับผม ชมตัวที่สามเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นนกจักกุกพ่อ
สองเต็ม
สอง สองเต็มบ่
บ่เต็ม
สองแกมนะครับผมอืม
อันนี้มันเป็นนกกุ๊กอยู่แต่มันเป็นริว
อืมเสียงเสียงหยังนี่
เสียงสอง
อ๋อเสียงกลางนะครับผม
ใหญ่เลยแหละกลางกลางไปหาใหญ่
กลางไปหาใหญ่นะครับคาล่มบ่พ่อตัวนี้
บ่
ตัวนี้บ่คาล่มปันไดนะครับ
มันต่อมูลเขา
ได้เฉลยหลายยัง
เฉลยอยู่นี่หลายแล้ว
โอ้หลายแล้วนะครับผม
ก็ตอนเอาไปตอน อันนี้ก็ได้สองโตเลยล่ะ
ครับ
ต่ออย่างต่อถึงลิ้นนะ
ต่อกระโจมอ๋อ
ต่อกระโจม ต่อกระโจมได้สองโตแล้วได้
ต่อกระโจมก็ได้สองตัวแล้วนะครับผมพะเนียดนี่ได้หลายแล้วนะครับผม
อันนี้มันต้องนับหรอกอยู่นี่หลายโต
บ่ต้องนับ <laughs> แล้วตัวนี้ล่ะตัวที่สามนี่คันสิแบ่งแบ่งหลายปันได
ไอ้ตัวไหน
นี่ละตัวที่สามนี่
โอ้ยมันแพงมากว่าตัวนั้นความ
ตัวนี้ แน่เท่าใดก็ว่าเบิง
ความมูเนี่ยวะ
ฮะ
สามหาสามยังไปพุ่นแหละ
อ๋อตัวนี้ตัวนี้สามสิบห้า ขึ้นนะครับผม สามสิบห้าแดงขึ้นนะครับ นี่ครับผม เฉลยได้หลายแล้วนะครับผม
ได้หลายแล้วแหละ
นกมาจากชัยภูมิ
นกตัวนี้นำเขามาจากชัยภูมิ
อันนี้ก็คือกันมาจากชัยภูมิกัน
อ๋อ ไอ้ตัวตัวแรกก็มาจากชัยภูมินะครับผมนี่ตัวที่สามกับชัยภูมิคือกันนะครับผม
ตัวนี้ก็ร้อยเอ็ด มักนั้นมันขายให้มันบ่เคยดูมันเป็นตาตอของมันนะก็เลย
อืม ครับ
สั่งให้เอาให้
สาม สามสิบห้าแดงนะครับผมบ่ร่วมทรงนะครับตัวนี้
มาโคอ่างหนึ่งก็ไปแล้วคุณหานแล้ว
ครับนี่นะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามพ่อแม่นเขามาได้นะครับผมเบอร์โทรหยังครับพ่อแม่นเบอร์โทร
เบอร์โทรก็อยู่กับเจ้าเลยดิคอยจำเบอ้ร์อะไรหรอก
โอ เบอร์โทรผมมันก็อยู่ในเครื่องผมก็จำบ่ได้คือกันนะครับเดี๋ยวผมสิบอก
เอออยู่จำไม่ได้
ลงไปในคลิปนี้แหละครับผม ตัวนี้สามสิบห้าแดงขึ้นนะครับตัวนี้บ่ร่วมทรงนะครับ เป็น พะเนียดอาชีพนะครับเฉลยได้หลายแล้ว
เรียกได้กระโจมก็ได้
กระโจมก็ได้นะครับกระโจมได้สองแล้วนะครับผมตัวนี้
จมได้ จมได้ได้
แต่
เป็นนกสองกุกแกมนะครับเสียงกลางนะครับ
สองเขาเขาที่พึกต่อได้เนาะ
แต่บ่เคยตาดินนะตาแต่พะเนียดนะ
อืม
บอกคือบอกให้มัน
ส่วนหลาย
ครับ
ต่อดินบอกบอกให้มันเอาไปต่ออ้ามมันบักอยู่บัดโพมันเอาไปต่อ
ส่วนมากสิต่อแต่พะเนียดนะครับเพราะว่าแต่ว่าร่องกับโจมก็ได้ได้สองแล้วนะครับ
บัก บักอยู่วัน เอามีวันโพมันเอาไปต่อได้สองตัว
อ๋ออ้ามอ๋อครับหลานชายเราไปต่อ
ต่อได้สิงไงมันก็ภายนั้น
ได้ ต่อกระโจมได้สองแล้วนะครับผม
เป็นแล้วมันวางเป็นแล้วถามมันว่าขันแล้วขันเฮ็ดแล้วอ่ะ มันระบาไปต่อ
นี่แหละครับผม
ต่อดินได้
แล้วแล้วโต๊ะนั่นล่ะพ่อ
ไป
นี่
ตอนนั้นนกไม้
ตัวนี้เป็นไหนนี่
นกไม้
มัน
ตอนตอนได้สองโต๊ะแล้วแหละ
ได้ อ๋อนกไม้อยู่นะครับกำลังได้เฉลยสองตัวนะครับผม
สองได้สองเลย
เป็นนกจักกุกพ่อ
กุกเดียว
กุกเดียวเสียง
เสียงทำตัวนี้แหละเสียงน้อย
อ๋อเสียงน้อยนะครับผมได้เฉลยสองตัวแล้วนะครับ
เสียงน้อยแข็ง แข็ง
คาร่มบอ
บอกขาล้มรอ
อ๋อบอคาร่มนะครับ ได้เฉลยสองตัวแล้วนะครับผมตัวนี้พะเนียดเนาะพ่อเนาะ
นี่แหละ
ตัวนี้ล่ะถ้าแบ่งแบ่งหลายมันได้ตัวนี้
ไหนตัวไหน
นี่นี่ตัวเฉลยสองตัวนี่
พันกว่าบาทได้พันหาพันยัง้
โอ สิบ สิบหาแดงนะครับผมตัวนี้ ติดเฉลยสองตัวแล้วนะครับ
บรวมบรวมค่าส่งได้
บรวมค่าทรงนะครับผม กุกหนึ่งเนาะ
กุกหนึ่ง
กุกหนึ่งเสียงหน่อยนะครับผม
เพียงหนึ่งเฮ็ด เฮ็ดสะพังอยู่
เห็ดเป็นตะฟังอยู่นะครับเพราะว่า ได้เฉลยสองตัวแล้วนะครับแบ่งคือกันนะครับผม
โอเคต่อทำต่อ
สิบสิบหาแดงบรวมทรงนะครับ
อันนี้ ตาเกิดแล้วแต่ไอ้โดนสนใจ
ต่อทำได้มันต่อเป็นอยู่แต่มัน
นี่นะครับผม
เห็ดดีแต่ตาบ่ได้
ทำได้ มันมาทำในนก
สิบ สิบหาแดงบรวมทรงนะครับติดเฉลยสองตัวแล้วนะครับ หนึ่งกุกเสียงน้อยนะครับผม
เหมือน เหมือนจะเอาไทยมันคูคูอ่ะ
นั่นตัวนั้นนะเห็ดดีแต่ว่า
แล้วเดือดตัวนี้เป็นไงพ่อ
ต่อมาทำได้ฝึกแล้วฝึก
นก บ่ท่านต่อฝึกฝึกยัง
ต่อแล้วจะมาฝึกแล้วจะมาทันถือ้
โอ ฝึกนกแล้วนะครับแต่แต่บ่ท่านได้เฉลยนะครับ
มาทำได้เฉลย มันเฮ็ดมันเฮ็ดแหงโพดบอนกปานบานเขาเฮ็ด
มันเห็ดดีอยู่แต่มันยังว่าถึงนกครับ
อืม
นกปลามันเขาว่ามันเบียดมันมันออกเลยเบียด
จักกุกตัวนี้
เดียว
กุกเดียวโอ้เสียง
เสียงใหญ่
เสียงกลางไปไงละตัวนี้ คาลมบ่พ่อ
บ่มีคารมธรรมชาติ
เดี๋ยวตัวตัวนี้แบงบ่ตัวนี้
แรง
เท่าใดนี่ตัวนี้
เรารักสองหมดแล้ว
โอ้บ่ได้บ่ทันติดเฉลยนะครับแต่ว่า
มาทันติด
สองเท่านะครับตัวนี้
นกปลามันคอยยังยานมันอยู่นี่มันเฮ็ดแห้งโพด
ครับตัวนี้
เห็ดดีเสียงใหญ่เนาะ
ครับ
โบโบออดมันบ่ออด
ตัวนี้บ่ทันติดเฉลยแต่พอแม่นว่า สองเท่านะครับบ่ร่วมทรงนะครับตัวนี้
กระแทกเอาเลยเลยได้เพื่อนนี่
อ่าแต่ตัวนี้นี่ติดเฉลยสองตัวแล้ว
มันได้สองแล้ว
สิบหาแดงนะครับผมตัวนี้กุกหนึ่งเสียงน้อยนะครับ
ตัวนี้เสียงมันนอนตัวมันเบา
ตัวนี้กุกหนึ่งเสียงกลางไปไงนะพ่อเนาะ
กลางหายใหญ่เลยแหละ
ครับตัวนี้นะครับผมคาร่มบ่
มันมีขลมรอก
คาร่มบ่ปันไดเนาะ
มันบอกกันได้
ครับ บ่ท่านติดนกนะครับตัวนี้
ฉันได้ติดดอก
แต่ว่าสองเท่านะครับบ่รวมทรงตัวนี้ มันต้องมีที่เด็ดล่ะครับผม โอ้เราว่าเฮ็ดคางเฮ็ดแน่นะครับ แต่บ่ทันติดนกป่า
เฮ็ดอยู่ฉันกินนกป่า
อืม
ฉันเอานกป่า
ครับบ่ทันหูจักเอาเนาะพ่อเนาะ แต่ว่าขึ้นต้นไม้เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วแต่ว่า
อืม
มันบอกว่าเอานกป่ามันเฮ็ดแห้งโพด
อืมครับผม
เขาก็ที่ย่อมย่อมมันเฮ็ดแห้ง
ใส่อันบักงามๆที่มาถ่ายคลิปเที่ยวก่อนน่ะ มาเสียงไงอ่ะ
ไปแล้ว
แม่นบ่พูนแม่นตัวพูนบ่
โอ้อันตรงนี้นกไม้
นั่นละที่ว่างามๆแหม
นั่น
บ่ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
บ่บ่แบ่งบ่ตัวนี้ เอามาเกาะไกลๆเบิ้งมันคู่บ่
มันสิคู่บ่
ครับนี่แหละครับ ตัวนี้งามอีหลีครับ ผมยังอยู่นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมเคยมาทายแหละครับ
บ่แม่น บ่แม่นยังอยู่บ่ให้
โอ้พ่อบ่แบ่ง นี่ครับ ผมตัวงามๆนี่พ่อเราบ่ท่านแบ่งนะครับ ตัวนี้ พ่อฝึกแล้วล่ะครับ แต่พ่อบ่ท่านแบ่งนะครับ
กำลังฝึกต้นเดียว
ครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจหรืออาจารย์ท่านใดมองหานกต่อนะครับกติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
เนี่ยมีอยู่
ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหกครับ
อันนี้
ศูนย์เก้าแปด สอง สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหกครับพ่อแม่นครับผม
เนี่ยยังอยู่สองอัน
ครับนอกนอกจากสิ แบ่งนกต่อแล้วพ่อแล้วก็มีกรงแบ่งคือกันนะครับผมกับพะเนียดนะครับ ขอขอชมพะเนียดนะพ่อ
เนาะพี่จะเบิ่งเนี่ย
เพชรพะเนียดเปิดแบ่งคือกันนะครับผม
วันนี้วันนี้ไป
กับกรง
ตอนที่
ขังนกเขาใหญ่กะพ่อแล้วก็เฮ็ดคือกันนะครับ เดี๋ยวรอชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
เอาไป แปดเก้าโตแล้วคู่นะ
ไอ้พะเนียดกับกรงนี่คันมีท่านผู้ชมเพิ่นสั่งนี่พอได้บ่พ่อ
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
เล็กเล็กเฮ็ดมันยังอยู่
อ๋อ ครับผม
ไอ้คนมาสั่งเฮ็ดแล้วทีนี้มัน
ครับนี่นะครับกรงนะครับผม
กงอะไรกงเฮ็ดมาสั่งอย่างนี้กง
กรง พ่อเราว่าเฮ็ดบ่ทันเลยนะครับผมคนสั่งหลายนะครับพ่อพ่อขายใบละเท่าไหร่นะนี่
เอาเองตัง
ถ้ามาเอาเองอยู่บ้านนี่ใบละสามร้อยนะครับผม
ไปทางนู้นกัน
นี่นะครับผม เดี๋ยวชมกรงก่อนนะครับจึงค่อยชมพะเนียดนี่นะครับ
อืม
นี่นะครับผม ถ้ามารับเองอยู่บ้าน
ตา
ใบละสามร้อยนะครับผม
นั่นอะไร
เป็นไม้ล้วนๆนะครับ
นี่
ครับ จำจริงเอ้ยเกี่ยวจะ
นี่นะครับผม กะสั่งได้เนาะพ่อเนาะ
ไหนทีนี้
บ่ว่าโกงบ่ว่าพะเนียด กะผู้ใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับผม
นี่นี่ตั้งตั้งไว้ตั้งเด็ก
พะพะเนียดก็ต้องสั่งนะครับจังสีเฮ็ดให้นะครับผม พะเนียดนี้ ใบละเท่าไหร่พ่อ
ห้าร้อยห้าร้อย
ใบละห้าร้อยบาทนะครับผม
เอามาเอาอีกห้าร้อย
มาเอาเองห้าร้อยนะครับบ่ถ้าส่งก็สิคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ฝีมือผู้เฒ่านะครับ ฝีมือพ่อแม่นนะครับผม
ถ้าต้องก็คิดไปอีกต่างหาก
นี่นะครับ พ่อแม่นมาขึ้นขึ้นพะเนียดเบิ้งเบิ้ง นี่นะครับ
นี่ตัวนี้งามได้นี่เฮ็ดแบบ
นี่นะครับผม
เฮ็ดแบบคอนต่างเลยนี่
โอ้นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นก้อนเกาะกระเดื่องขึ้นเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดแบบเกาะกันอยู่
นี่นะครับผม สั่งได้นะครับพ่อว่า ใบละห้าร้อยนะครับ ถ้าสั่งจังค่อยเฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
ถ้าผู้ใดสั่งพ่อเราก็เฮ็ดให้นะครับ
คันต้องการไว้ก็เอาตัวนี้ก็ได้
ครับถ้าต้องการไว้ก็เหลือจักอัน
สอง
เหลือสองนะครับ แบบนี้ แบบนี้มีอยู่สองใบนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผม ศูนย์ เก้า แปดสองหนึ่ง
แต่สั่ง
สี่ สาม หนึ่ง สาม หก
คันสั่งมันได้เฮ็ดแบบ
ศูนย์ เก้าแปด
ใหญ่ๆนี่ก็ใหญ่เติบเลย
สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม หก นะครับผม
มันประมาณต้องถามเซียนโน่
นี่แหละครับ นี่นะครับผัม
ม น
มันประมาณต้องถาม
ใบละห้าร้อยนะครับผมพะเนียด ถ้าสั่งเขามาเฮ็ดให้เลยเนาะพ่อเนาะ
ก็เห็นอายุ
ครับถ้ามีคนสั่งเขามานะครับ
เล็กสปริงก็ยังอยู่ลวดก็ยังอยู่
ครับนี่แหละครับผม
รถบ่แม่นเอารถจักรยานได้รถซื้อมากิโลสองร้อยได้นี่
อ๋อซื้อลวดยางดีมาเฮ็ดเลยนะครับผม
รถซื้อ สปริงก็ซื้อมา สี่ร้อย
อืมนี่นะครับผมพะเนียดนะครับ ใบละห้าร้อยนะครับพ่อว่าบ่
บ่ทันได้ต่อเบิ่งอยู่
บ่บ่เกี่ยวกับร่วมทรงหยังร่วมหยังเนาะพ่อเนาะถ้ามาเอาเองนี่ห้าร้อยนะครับ แล้วกงนี่ ถ้ามาเอาเองนี่สามร้อย
มามา มาเอาเองลดได้ลดจะห้าร้อยได้อยู่นี่
อ๋อพะเนียดก็ลดได้นะครับผมพ่อว่าถ้ามาเอาเองอยู่บ้านนะครับ
อืม ถ้าส่งไปบ่ลด
ครับถ้าทรงนี่บ่รุดห้าร้อยนะครับแล้วก็บ่ร่วมทรงแต่ถ้ามารับเองอยู่บ้าน
บ่รวมส่ง ลดห้าร้อยอยู่
ก็ลดลดลดได้นะครับเพราะว่าลดได้นะครับ
ลดได้ลดได้
ส่วนโกงนี่ ใบละสามร้อยเนาะพ่อเนาะ
สามร้อยมาเอาอยู่บ้าน
นี่ครับสามร้อยมาเอาอยู่บ้านนะครับผมพร้อมใส่งานเลยนะครับ ฝีมือคนเฒ่านะครับ ใบละสามร้อยนะครับไม้ล้วนๆนะครับเป็นไม้ทั้งเบิดแล้วก็เป็นเสือกสารเอานะครับ หัวกงกับเป็นหัวเอาไม้มาเฮ็ดเอานะครับผม ฝีมือผู้เฒ่ารุ่นเก่านะครับ มาตรฐานคงทนนะครับผมนี่ไม้ทั้งเบิดนะครับเป็นไม้ไผ่ทั้งเบิด อันนี้พอเอา ลมควนไฟไว้เนาะ
มัน ถ้ามันนำไปมันขึ้นสีเหลือง
ครับผมนี่ครับผม
คนไฟไว้จะให้แมงเจ้าบ่มีหรอกเฮ็ดไปซื่อ
อืมนี่นะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมบ่ว่าสิเป็นนกต่อ พะเนียดต่อนก หรือกรงเอาไปขังนก เอาไปช่ำนกนะครับผม
น้องไม้ก็มี
ติดต่อเขามาได้นะครับ
น้องต่อไม้ก็มีนั่นสุดท้ายสุดท้าย
นก นกใหม่ๆก็มีนะครับ นกแบงใหม่ๆก็มีมาพูดคุยพูดจากับพ่อแม่นได้นะครับผม กาสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับ
เขามาสั่งอะไร
ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหก ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหก นะครับ พ่อแม่นนะครับผม บ้านเดือนนอก ตำบลตาอุด อำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษครับผม สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ตามคลิปเลยนะครับผม ท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ติดตามหรือ อาจารย์ที่มองหานก มองหาพะเนียด มองหากรงไปช่ำนก ไปขังนกกะ ติดต่อสอบถามพ่อแม่นเขามาได้นะครับผม
เขาเป็น
ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหก ครับ ศูนย์เก้าแปด สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสามหก นะครับผม ติดต่อพ่อแม่นเขามาโดยตรงเลยนะครับผม กะพ่อกะพ่อแม่นก็แนะนำว่าให้ เขามาเลือกเบิ้งอยู่บ้านเลยแหละครับ มันดีราคาก็พูดคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับบ่ว่าสิเป็นนกต่อ พะเนียด หรือกรงนกเขานะครับผม กะฝากเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับผม ในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันของเฮานี่ล่ะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปนะครับผม ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมาน
เอาแล้ว
เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สุผู้สุคนครับผม นกเขาใหญ่เมืองคูขัน สวัสดีครับ พอกันในคลิปต่อๆไปครับผม